ทรัศั์จอแก้วตอนนี้จอใหญ่สามสิบสองนิ้วไฟเข้าแต่ว่าภาพบกขึ้นเปิดบม่ได้มีไฟบอกสถานะาฮงอยู่เป็นจอสลิมเบื้องข้างจอมันจะมันเขียนอย่างแนค่อยก็บ่เข้าใจ แต่ว่าด้านทิงมุมมุมซ้ายทิงนี้มันเขียนว่า Super ซูเปอร์สลิมส่วนว่าด้านนี้ค่อยกะอ่านบอ,อกเพราะว่าค่อยบุกเก่งภาษาอันนี้เขียนอย่างกับบโหงแต่ก็เอาเป็นว่าจอบุหง อันนี้มันด้านหลังมันเป็นจอแก้วเบ่งรุ่นมันเบ่งขนาดนิ้วของมันสามสิบสองนิ้วสามสิบสองนิ้วจอแก้วไข่ฟาวออกมาก็รู้ซึกว่าขคีฟุนเต็มเลย เครื่องนี้คือสี่ทนทานนานปีนานเพยวิวนะจ้ะเป็นไฟแบกอันนี้มันฮิตซิงเพิ่นใส่มาสองสั้นเลยบนหน้าจะแมนของมากะมันอันนี้มันเสริมใส่ฮ็ดสองสั้นอันนี้เป็นแผ่นแผ่นเ,นเนมนบอร์ด คอยกาเป้่าฟุน่นเหตุความสะอาดบางเทมันจะได้เปลี่ยนตาขึ้นหลังจากเป้่าฟุ่นลงมากับง้ำไปหลายเติบสังเกตเบึงคอยกาสิวัดเบึงหอเอาว่ามันสอดบ่ สายเกาาของมิเตอร์ใสายลบมิเตอร์กับไปใส่อยู่บนเก่าจอแล้วก็ใส่บวกกับมาวัดอยู่้วยอยู่ที่สายยกเลยสายยกมันจะต่อกับขาีของเ,อ,เอาต่อกับเส้นไฟลอยวัดเบิ้งแล้วเข็มมิเตอร์ก็ขึ้น บันนี้กับสายมเตอร์กับสายมเตอร์เบิงมิเตอร์มันแก่ยังตีขึ้นอยู่แปลว่าขึ้นสองข้างแสดงว่าฮาเอาคือสีสอดละถ้าฮาเอายังดีมันต้องขึ้นข้างเดียวแปลว่าขึ้นข้างหนึ่งบ่ขึ้นคางหนึ่ง ก็นำสายยกลงมาสายยกตัวนี้มันจะแยกเป็นเส้นสีแดงกับสีฟ้าเส้นสีแดงมันเส้นไฟล้อยเส้นสีฟ้ามันเส้นโค้งวงจรส่วนว่ายกเวอร์มันแยกไปต่างหาก พอเอากับอยู่ในสองบึงค่อยๆกาวาสิถอดแผ่นมันออกมาว่าสิหง,งายแผ่นแต่ว่าสังเกตบึงไฟเข่าสังเกตเบึงไฟเข้ามันจะแยกว่าสองทางทางหนึ่งมันจะเข้ามาไฟสามร้อยเป็นไฟสามร้อย อีกทาั้งหนึ่งมันจะแย่งออกไปเป็นวงจรเซฟซิงต่างหากเป็นไฟต่ำๆไปเลี้ยงภาคคอนโทรลแย่งออกไปเลี้ยงแผงคอนโทรลต่างหากค่อยกามางออกมามีทั้งหมดสามแผงมางมาเบิดเลย บางทีกดทั้งตาฮับรีโมทกระซิทอดเอาหัาเอา,เอ,าออกมาก่อนตัวที่คอยขึ้น่ามันสอด ขอดัองมาแล้วนี่ก็อแมนเบอร์เพิ่นเจหกเก้าสองศูนย์เคยการสิบบาทบึ่งวัดขายแคมมันเคมิเตอร์ตีขึข้น กับเบื้องก็ขึ้นอีกคือเก่าบัดเปิงิดทุกขาก็ขึ้นเบิดอันนี้มันสัตว์ปกติแล้วขาซี่กับอีอยู่าอ,อยู่ทางแคมมันจะต้องบื่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นทรานซิสเตอร์ที่ว่าโบมีดัมเปอร์วันนี้สิบัดเบิ้งในวงจรหลังจากทอนฮอลละมันจะบื่ขึ้น อีกคางหนึ่งมันจะขึ้นถ้าหากว่ามันบบมีตัวสอดมันจะขึ้นข้างหนึ่งแบบนี้อันนี้เมนวงจรมันอยู่ในสภาพดีแล้วก็สังเกตเบิ่งขึ้นว่าเัาเอามันบน่าจ,จะเพตัวเดียวก็สังเกตเห็นว่ามีซีซามิก c ที่มาคอมอยู่กับทรานซิสเตอร์หอเอา มันแตกมันคล่อมระวางขาอีกับซีฮอเอาเป็นตำแหน่งนี้เลยซีสามสองสองสามสนกกระดึงลงมาค่อยถอดขามันไว้แล้วเมื่อกี้นี่ ดึงมาก็เห็นมาแตกอย่างชัดเจนสีแตกแล้ก็ร้อยขาไฟของรองขาร้อยขาไฟอยู่ที่ขาไฟแบกออก แล้วก็เอาเครื่งแทกไฟแบกมาสอดกันเบ่งขั้นแม่นไฟแบกสอดมันจะเข็มมันจะตีลองจาถ้ามันบวสอดมันจะตีไปเบื้องขวาเบื้องสีเขียวอันนี้มันแคร่งแทกไฟแบกก็ร้อยข่าไฟออกไฟที่ว่าเป็นบีบวกคายบีบวกกับขาเอาพุทจากนั้นก็ไปแปะไซค่ขา บีบวกเบิ้งก็เขียนมิเตอร์มันกระตีไปเบื้องขวามือแสดงว่าไฟแบกยังดีอยู่ต่อไปกับจิเท็กยกเบิ้งถ้ายกสดกระเฮนให้ฮอเอาตายคือกันก็หาบนวางค่อนข้างยาก นี่มันสิแทกคดยกฮอระก็ใส่แข็งแทกเสียบเข้าไปก็บุกดว่ายกยังดีอยู่เพราะเข็มมันตีไปบังขวา อันนี้มันยกมันยังดีแล้วก็ไปหาทรานซิสเตอร์ขอเอาตัวใหม่มาละแล้วก็ซีซีเซรามิกอันนี้มันซีเซรามิกตัวใหม่ที่ว่าเสี่ยวมาใส่ อันนี้มันสิแท,ท็กตัวมันดีให้ทันผู้สมบิูณมันจะบึข,ขึ้นเลยค่าใดก็บึกข,ขึ้นนอกสจากขาเบค่านี้คาเบตมันจะตีขึ้นอีก่านึงก็ขึ้นบันนี้กับข่างมันจะบึกข,ขึ้นทรานสเตอร์ตัวนี้บบมีไดโอดดมเปอร์ ส่วนว่าตัวที่มันเพตัวที่มันเพนี่ค่าใดก็ขึ้นเบิดต่อกันเบิดทุกค่าคอยกาเอาซิลิโคนมาทาให้มันระบายความร้อนได้ดีให้มันเข้ากันกับแผ่นฮีทซิงแผ่นระบายความร้อน จะนักก้นกระใส่เข้าไปมันบรยูหูเก่ามันจะนักก้นกระจอดขา หาสีตัวที่มันแตกแี่ว่าค่อยหาตัวใหม่มาเปลี่ยนละคาตัวเอาพุทของไฟแบกนี่จะจอดไว้ส่วนว่าขายบิบวกจะลอยไว้ก่อนจากนั้นก็หาดอกไฟมาคอมคอมลองบึงไฟลอยวะบปมีไฟลอยมาบ่า มีมากับมันมีมาเท่าใด่ก็อยากโฮ่แต่ใน,นกับเปิดเบ่งเปิดเบ่งดอกไฟกับหง แล้วค่อยกระจัดไฟเบิ่งว่าไฟมันมีมาเท่าไดเบิ่งเข็มมเมเตอร์มันตีขึ้นได้ประมาณประมาณร้อยซาววนได้ร้อยซาววน ทีอว่าไฟล้อยมาจากนั้นก็จอดขายบีบวกจอดขายไฟล้อยเข้ากับไฟแบกต่อมาค่อยกับสิวัดค่าฮิตเตอร์ของไฟแบก หลังจากที่ว่าเสียบปลั๊กเปิดสวิกแล้วฮีตเตอร์มันจะมีบ่ถ้ามีฮีตเตอร์มาก็แสดงว่าไฟแบ็คเฮดเรียกเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็สังเกตว่าไฟฮิตเตอร์มีมามันวัดได้หาโวลเป็นไฟ เอซีการบดได้ห้าวนจำปันไดสิวัดไฟร้อยเบิงไฟร้อยก็ได้ร้อยสาบวน สิวัตไฟสกรีนเบิงไฟสกรีนมันได้เท่าไหร่ได้สามร้อยแปโวลต์ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบโวลต์ไปเบิ้งหน้าจอมันเบิ้งก็คือยังมืดอยู่ ก็เห็นมันเขียน่าโนซิกแนวโนซิกแนวเรือนไปเรือนมามันบอกว่าบบมีสัญญาณเข่าคอยกัเซียดฝาแล้วก็ต่อสัญญาณตอนนี้กะคอยอัดฝาแล้วก็ต่อสัญญาณเข่าอย่างม้อยก็ปรากฏว่าเบิ่งได้ภับแจ้งงามดี